เอาไฟเฮ็ดน้องเด้อ นางฟ้า กูดเกยเฮ็ดน้องเด้อลูกเด้อ เฮ็ดน้องเด้อ เบิ่งเป็ด เป็นไห้แท้เด้ <laughs> เป็ดตัวนี้เบิ่ง เบิ่ง <laughs> ตัวน้อยๆก็เต้นกระโดดกัดหูเขา โอ้ย หวงแท้เด้ค่ะ เป็ดตัวนี้ เป็ดปักกิ่งตัวนี้นี่ ชิกกี้นี่ ขี้ดื้อนี่ค่ะ ไล่แหบไปเบิด แหบฮอดหมา คันงาบเอาคำเดียวนี่คอขาดแท้เด้ เบิ่ง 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พู้น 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 พู้นน่ะ เอิ้น เขาบ่เฮ็ดซื่อๆดอก อันนางฟ้านี่ก็ได้ เห็นนั่นบุ๋มเอากะหล่ำให้เป็ดก็กินนำเป็ดเด้ค่ะพี่น้อง นางอันนี้ นางขี้ฉานี่ แซ่บบ่นางฟ้า เอาหยังให้เป็ดกินก็กินเบิด บุ๋มฝานกะหล่ำให้ค่ะพี่น้อง เออ ลืมบอกว่าเป็ดบุ๋มไข่ค่ะพี่น้องค่ะ ไข่มื้อวานนี่ ไข่หน่วยหนึ่ง แต่บ่รู้ว่าของโตใดค่ะพี่น้อง เนี่ย ได้แล้วพี่น้องค่ะ เป็ดเทศ เป็ดเทศกับเป็ดปักกิ่งผสมพันธุ์กัน มันสิออกมาแบบใดดอก <laughs> เป็ดเทศกับเป็ดปักกิ่งผสมพันธุ์กันค่ะ แต่บ่รู้ว่าของโตใด มื้อนี้บ่เห็นไข่เลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่เห็นไข่เลย เป็นนำหยังบุ เพราะว่าบุ๋มไปเปลี่ยนอันฟางให้แหม บุ๋มก็เลยไปพ้อพอดีไข่หนึ่งค่ะ ไข่หนึ่ง บัดนี้เขาได้กลิ่นบุ๋มหื้อใดบุพี่น้อง บุ๋มก็บ่มีประสบการณ์การเลี้ยงเป็ดเนาะค่ะ มื้อนี้ไปเบิ่ง บ่มีไข่อีกเลย เอา นั่นๆๆๆ บ่มีไข่อีกเลยค่ะ หรือจั่งใด บุ๋มก็บ่ได้ไปจับไข่จับหยังเขาเด้ค่ะพี่น้อง มันเป็นนำอิหยังล่ะนี่ มันคือบ่ไข่อีก อุตส่าห์ดีใจ เนี่ย สิได้เป็นยาย สิได้เลี้ยงหลานน้อยล่ะพี่น้องค่ะ แซ่บบ่นางฟ้า กินผักเป็ดจนเบิด โอ้ย เอาหยังให้เป็ดกะอันนี้ งึดหลาย เว้าหยังกันล่ะโซ ฮะ เว้าหยังกัน แอบๆ อับๆ อยู่ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้บ่สำบายเด้นี่ แต่ว่าดีขึ้นแล้วล่ะค่ะนี่ ดีขึ้นแล้ว ตอนนั้นเป็นซึมๆ เนาะ ดีขึ้นได้เดือนหนึ่งล่ะ ตั้งแต่บุ๋มลองเอาโกฐจุฬาลัมพาให้กินค่ะ โกฐจุฬาลัมพาที่บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปไปนั่นล่ะ เฮ็ดคลิปไปบัดนี้คลิปติดเหลือง บุ๋มก็เลยได้ลบคลิปออกซะพี่น้องค่ะ จักเป็นอิหยังดอก ขอไปแล้วก็เขาก็บ่อ่อนให้ ก็ยังติดเหลืองอยู่คือเก่า ปิดโฆษณาบุ๋ม บุ๋มก็เลยตัดสินใจลบคลิปออกไปซะ เบิ่ง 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 สิเฮ็ดหยัง เบิ่ง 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 นั่น พู้น พู้น กระโดด พู้น บ่เฮ็ดหยังเด้ค่ะ กระโดดซื่อๆ แล้วก็แหบขาแหบหูเข้าไปจั่งซั้น ถ่ายมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง สัตว์เลี้ยงต่างสายพันธุ์ ไคอยู่นางฟ้าบ่เฮ็ดเป็ดค่ะพี่น้อง นางฟ้าฮักน้อง นางฟ้าฮักน้อง คันแม่นงาบเทื่อเดียวนี่คอขาดเลย ไปกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันเด้อค่ะ นั่งเอาเป็ดมากินอาหารซื่อๆเอาผักเอาหยังให้เขา เอาผักให้เป็นอาหารเสริมค่ะนี่ พวกกะหล่ำ กะหล่ำม่วง บักแตงบักแอปเปิลที่เรากินบ่เหลือเอ้ยกินบ่เบิดนะคะก็เอามาฝานให้เขาเขาก็กิน กินเบิดหมาก็กินเป็ดก็กิน กินนำกันบ่มาซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮยชิกิ โอ้สิแหบตั้งแต่เขาเด้คันเขาแหบขึ้นนี่ได้ลาบสำเด้ นี่ ไปกันเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ มานี่ชิกิ ชิกิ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  แหบเลย แหบอีโมมันเลยลูกเร็วๆแหบอีโมเลย เฮ้ยน่ารัก เอาเอาเอาแหบ เอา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  <laughs>